ดีค่ะลาวพัฒนา มื้อนี้มาเอาสามตัวตรงสูตรสี่หางไปพี่น้อง สี่หางตรงแม่นๆเด้อ สูตรเคยเข้ามาแล้ว สามตัวตรงๆ คนคำปิ่นก็ได้ สามตัวตรงๆแล้วก็ได้สองตัวอีก มาเอาสูตรเดิมๆสูตรเก่าค่ะพี่น้อง สูตรเดิมๆสูตรเก่าเคยเข้าเราไม่ต้องไปสูตรใหม่เรื่อยๆเลยกลับมาสูตรเก่าเคยเข้าดีกว่า ไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะ มาตามกันต่อเลยเอาสูตรนี้แหละประจำเข้าไม่เข้าก็ทำแต่สูตรเก่าอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่ปรับบ่เปลี่ยนดอกเหมือนเดิมมันเคยเข้าเด้มันต้องมา สักวันหนึ่งมันต้องกลับมาหาเรา คำเตือนทั้งช่องเป็นเพียงแนวทางเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เมื่อกี้ก็สูตรสามตัวเอาใหม่ใหม่สองสูตรก็ไม่เข้าได้พี่น้องมันมาเข้าสูตรสองตัวสูตรสองตัวเก่าเรานี่แหละ เข้าสูตรสองตัวนี่พี่น้อง เข้าสูตรสองตัว09นี่ เท่าเน้นให้ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้เห็นบ่มาพี่น้องเด่นให้เน้นให้ เด่นหนึ่งกับสอง มันก็มา20ลาวเมืองอุบลนี่พี่น้องข้างหน้านี่ หนึ่งไม่มา มันมาอีกสูตรหนึ่งพี่น้อง มันมาสูตรนี่ สี่กับห้า สี่กับห้านี่ก็มาสี่ตัวนี้พี่น้องมันก็มาอยู่ทุกอันอยู่พี่น้อง เลือกเอาเด้อเขากับของผู้ใดอันใดก็ไปเลือกเอาไปใส่เอา ไม่หวงไม่หวงอันนี้ศูนย์ศูนย์ก็มาศูนย์ตัวนี้พี่น้อง มาอยู่เด้อสองก็มาอีกเห็นบ่นี่ เขาปันนี้พวกเขายังได้นอกพี่น้อง ตัวนี้ก็เขา09เด้ ลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ สูตร09นะลงให้แล้วสูตร09เนี่ยลงให้แล้ว เนี่ยสูตรเนี่ย นี่ลงตั้งแต่แรกเลยเนี่ยงวดนี้ก็ลงให้ไปแล้วพี่น้องตั้งแต่แรกเลยบัดนี้สิมาลงสามตัวให้ แถมสามตัวอีก สูตรใหม่ไม่ใช่สูตรเก่าเด้อนี่เด้อ ไม่ได้ลงสูตรใหม่ไปเรื่อยๆเด้อบัดนี้เด้อสิลงแต่สูตรเก่านี่แหละพี่น้อง พี่น้องก็เคยได้น้ำยูสามตัว คนทำก็เคยได้เหมือนกันคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางไม่ได้ยุยงส่งเสริมเด้อไม่ได้ส่วนเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ ลงให้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แนวทาง ลาว สามตัวตรง ที่8 มค. 68เด่นมาก่อนใคร เด่นงวดนี่ว่ะ เด่นงวดนี้ก็มา 4 5 6พี่น้อง เด้อเด่นเด้อนี่เด้อเด่น3ตัวบน เด่น2ตัวบนค่ะพี่น้อง 3ตัวเฮาก็มีเลข4หางพี่น้อง460 460 461 470 471มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเอาหลายกว่านี้ก็บ่ได้พี่น้อง มันมีแค่นี้จ้าเลขมันต้องมีแค่นี้อันนี้2ตัวให้เด้อบัดนี้เด้อ2ตัว2ตัวบน60 61 70 71พี่น้องตรงๆ พี่น้องสิกลับไปแน่ก็ได้โต๊ดไปแน่ก็ได้เด้อสูตรเก่าที่เคยเข้าค่ะพี่น้อง สูตรเก่าเคยเข้าลาวพัฒนา พี่น้องว่ามันติดตัวใด ติด4ติด4กับ6พี่น้อง อาจจะไม่มาด้วยกันเด้อ4กับ6นี่แยกออกเลยตัวนี้บ่เอาก็ได้ มันสิมาซับกันแบบนี้เอานี่4 1 7นี่แบบนี้นี่2ตัวนี่แหละมัก2ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ มักแค่2ตัวเด้อ เด่นแค่2ตัว70 71แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบก็จัดคัดก็ผ่านบาทที่นี้ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง ฝากติดตามช่องคำปิ่นพารวยไว้พี่น้อง FC เป็นหยังคือว่าเด่นสองตัวนี้มันว่าเดี๋ยวจะอธิบายฟัง ตัวนี้มันมา 4 กับ 6 4 กับ 6 4 กับ 6 อาจจะมา 60 ก็ได้เด้อ อาจจะมา 60 ก็ได้นี่ ตัวนี้คันมันบ่น่าเด่นก็ได้แล้วแต่เด้อ ติด 6 ติด 0 นี่ ติดตัวนี้ นี่แหละ อาจคันแม่นมาแต่สองตัวอาจจะเป็นตัวนี้ 4 ไม่มี หรือสิเป็น 40 ก็ได้ แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาเฮ็ดไปตามสูตรแล้วได้แค่นี้แหละ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเหมือนเดิมนั่นแหละ ทุกคน หน้านี้หน้าหนาว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ สามตัวบนตรงๆ สี่หาง ลืมบอกว่าสี่หางตัวละเนาะ สี่หางเด้อค่ะเด้อ สี่หางตรงๆ จบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ